สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับพบผมครั้งในคลอสกับ Xdoc Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV นะเพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการจัดอันดับที่เกี่ยวกับฮีโร่ใน ROV มาให้ดูกันนะฮะและคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือจัดอันดับคุณพ่อใน ROV เพราะว่าช่วงนี้นะก็คือเป็นช่วงใกล้วันพ่อกันแล้วนี่ฮะคอนเทนต์นี้พี่ก็เลยยูเรกาขึ้นมานะเพราะว่าจากวันแม่ก็จัดวันแม่ไปแล้วเนาะวันนี้ใกล้วันพ่อก็จัดวันพ่อเช่นกันนะครับซึ่งเกณฑ์ในวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะเอาเป็นที่ความรู้สึกและข้อมูลที่พี่มีในตอนนี้ไม่ต้องรอช้าเราไปดูกันเลยนะอันดับที่ 10 อิฟเน คุณพ่อต้นไม้คนนี้นะครับเขาเนี่ยเปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรที่คอยคุ้มครองป่าเวอร์โนอย่างร่มเย็นเขาเนี่ยเป็นเผ่าต้นไม้พูดได้ที่เคยอาศัยอยู่ที่ป่าเอลโบเนี่ยป่าชั้นในของอาณาจักรอาฟาตาแต่เมื่อเขารับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนกที่เดินทางมาที่นี่เนี่ยคุณพ่ออิฟเนตนะครับจึงตัดสินใจครับออกมาใช้ชีวิตที่ป่าเวอร์โนด้านนอกเพื่อปกป้องอาณาจักรนะครับโดยไม่สนคำพูดของคนในเผ่าเลยว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกเอ้ยคนอื่นเขาไม่ทำกันอะไรแบบนี้เนี่ยฮะซึ่งตัวเขาเองก็ยังยึดมั่นกับปณิธานที่จะปกป้องอาณาจักรอยู่เนาะอิฟเนตเนี่ยเขาได้มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับ character หลายคนมากเลยนะยกตัวอย่างเช่นคริสซิกเห็นไหมว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ดูแลคริสซิกเป็นอย่างดีนะแถมฝึกการต่อสู้ให้ด้วยนะครับคือแบบเลี้ยงดูปูเสือเอาผลมะกอกที่ชอบมาให้กินอะไรแบบนี้จนคริสซิกเนี่ยมีความเกรงใจนอกจากความเป็นสหายมันมีความเป็นพ่อลูกได้อยู่นิดหนึ่งนะฮะแถมจากเนื้อเรื่องหลักเนี่ยเขายังเป็นองครักษ์คนสำคัญของราชินีเทวานัสที่ร่วมต่อสู้ตั้งแต่สงครามครั้งแรกรวมถึงเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาด้วยช็อตที่ราชินีพลาดนะโดนคริสแนกจุกโอ้โหถ้าไม่มีอิฟเน็ตมาช่วย save เนี่ยราชินีเจ็บแน่นอนนะเห็นไหมเขาแบบมั่นคงแข็งแกร่งเยือกเย็นน่ารักใจถึงพึ่งได้จริงๆนะสำหรับคุณพ่ออิฟเน็ตคนนี้นะฮะต่อมาอันดับที่ 9 เรียวมะคนนี้นะคือเขาเป็นคุณพ่อซามูไรพเนจรของเรานั่นเองนะครับเรียวมะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ลึกลับสุดๆคือแบบเราไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาเลยนะฮะรู้แค่เนื้อเรื่องตอนเปิดตัวมาอย่างเดียวเลยนะก็คือเขาเนี่ยคืออดีตซามูไรที่ทิ้งวิถีซามูไรเนื่องจากมีเหตุการณ์หนึ่งนะที่เขาเนี่ยจะต้องฆ่าพี่ชายตัวเอง จากเนื้อเรื่องนั้นก็คือจริงๆอ่ะเรียวมะและพี่ชายของเขาที่ชื่อว่าคอนโดเป็นพี่ชายที่ไม่ใช่สายเลือดเดียวกันเนี่ยสนิทกันมาตั้งแต่เด็กนะฮะเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยเรียวมะค่อนข้างอ่อนแอเนาะเขาแบบเก่งทางด้านการใช้สมองกลยุทธ์แต่ว่าคอนโดเนี่ยเหมือนซามูไรเลยครับแข็งแกร่งต่อสู้เก่งพี่ชายคอนโดคนนี้คอยปกป้องเขาจากการถูกแกล้งแล้วเขาก็สนิทกันมากแล้วก็โตขึ้นมาเนี่ยทั้งสองก็มีเส้นทางของตัวเองซึ่งคอนโดเนี่ยไปเป็นลูกน้องขององค์ชายคนโตแล้วก็เรียวมะเนี่ยเป็นลูกน้องขององค์ชายองค์เล็กนะครับซึ่งเมื่อโชกุนตายเนี่ยองค์ชายทั้งสองทำสงครามกันเองเพื่อแย่งตำแหน่งฮะแล้วเหตุการณ์เนี่ยมันจับพลัดจับผลูจนเรียวมะและคอนโดเนี่ยต้องมาเผชิญหน้ากันซึ่งศึกครั้งนี้เหมือนที่บอกนะมันจะต้องมีคนเดียวที่รอดอ่ะต้องตัดสินกันแล้วนะหลังจากเหตุการณ์ที่เรียวมะเนี่ยฆ่าพี่ชายตัวเองด้วยมือของตัวเองนะครับเขาหักดาบของตัวเองทิ้งแล้วเอาดาบของคอนโดมาใช้เนี่ยแล้วก็ มือขวาข้างที่เขาใช้จับดาบครั้งนั้นเนี่ยเขาไม่ใช้อีกเลยมีความแบบฝังใจกับเรื่องนี้ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ออกเดินทางแบบเศร้าๆนะสำหรับคุณพ่อคนนี้นะครับเอ็นดูเหมือนกันแต่ว่าเหมือนที่บอกแหละเขาต้องพยายาม move on เนาะมาเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักหน่อยนะขอร้องนะเป็นตัวที่แบบหายไปเลยอ่ะคือไม่มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับใครเลยนะสำหรับคุณพ่อคนนี้นะแต่อย่างไรก็ตามความเป็นคุณพ่อซามูไรพเนจรเนี่ยคนก็ยังชอบคนก็ยังเล่นกันอยู่นะต่อมาอันดับที่8รูกมาถึงคุณพ่อผู้แสนใจกว้างและอารมณ์ดีนะกัปตันรูคแห่งเมืองเพกซี่คนนี้นะครับแต่จริงๆฝรั่งอ่านโรกนะแต่ว่าเราติดรูกเราอ่านรูกกันเนาะคุณพ่อรูกเนี่ยเป็นคุณพ่อที่น่ารักยิ้มง่ายและแสนชิลนะซึ่งถ้าหากเรามองรูปลักษณ์ภายนอกเขาตอนนี้เราก็แบบเฉยๆใช่ไหมแบบเป็น character ของคุณพ่อใจดีคนนึงแต่ถ้าหากเราได้รู้เรื่องราวที่เขาได้ผ่านมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันหนักหนาเหมือนกันนะซึ่งก่อนที่รูกจะมาอยู่ที่เมืองเพกซี่ที่สหพันธรัฐอิสระเนี่ยเขาเคยเป็นอดีตทหารที่ผ่านสงครามมามากมายของอาณาจักรนอร์แมนนะครับซึ่งสงครามที่มากมายที่เขาผ่านมานั้นเขาเก่งที่เขารอดมาได้แต่คนรอบข้างเขาไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะเขาสูญเสียทั้งคนรักครอบครัวและเพื่อนฝูงนับไม่ถ้วนนะครับแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาโดนปีศาจนับสาปที่มือขวารุกตัดสินใจตัดมือขวานั้นทิ้งทันทีนะเพราะว่าคำสาปของปีศาจมันสามารถลามไปทั่วร่างกายถ้าเขาไม่รีบตัดสินใจตอนนี้เขาอาจจะตายนะซึ่งตอนที่รุกแบบตัดใช่ไหมแบบคนอื่นรอบข้างเนี่ยตกใจมาหมดแล้วแต่ว่ารุกก็แบบมองแล้วก็ยิ้มแล้วก็ <laughs> จิตใจต้องเข้มแข็งขนาดไหนนะถึงสามารถยิ้มกับแบบมือที่หลุดของตัวเองได้นะฮะแล้วก็เมื่อเสียมือไปใช่ไหมแอสตริดนะดัชเชสแห่งอาณาจักรนอร์แมนนะก็ได้มอบเงินทองมากมายเป็นการชดเชยซึ่งเงินในส่วนนี้เนี่ยรูกสามารถอยู่ได้อย่างสบายทั้งชีวิตแต่เขากลับเลือกมอบเงินทองให้กับเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ move มาอยู่ที่สหพันธรัฐอิสระและจากใบ cer ของดัชเชสแอสตริดเนี่ยเขาก็ได้มาเป็นกัปตันที่เมืองเพกซี่นะซึ่งกัปตันรูกเนี่ยทำให้เมืองนี้เจริญขึ้นมากเพราะเมืองนี้เป็นเมืองชายแดนระหว่างสหพันธรัฐอิสระกับอาณาจักรอาฟาต้านะแบบเป็นจุดขายของที่ดีมากเลยนะซึ่งพอเมืองเจริญขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นครับผู้ร้ายก็เยอะแต่ด้วยความเก่งกาจของกัปตันรูกเนี่ยเขาสามารถปราบปรามโจรผู้ร้ายไปได้หมดประชาชนเนี่ยโคตรรักเลยนะฮะเห็นไหมสุดยอดจริงๆนะสำหรับคุณพ่อรูกคนนี้นะแบบปกป้องเราได้ใจดีชิลๆผิวปากอะไรแบบนี้นะบอกเลยนะว่าถ้าจัดอันดับคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อรูกต้องมาต่อมาอันดับที่7ริกเตอร์ <laughs> ริกเตอร์เนี่ยคืออดีตนักล่าปีศาจที่เก่งกาจคนหนึ่งแล้วก็เหมือนจะเป็นคนเดียวนะที่สามารถผ่านการทดลองมนต์ดำที่โหดร้ายโดยที่ไม่เกิดผลข้างเคียงอะไรเลยแถมยังสามารถใช้ ability มนต์ดำนั้นได้อย่างเต็มที่นะฮะซึ่งนักล่าปีศาจเนี่ยมีน้องๆบอกมาว่ารุ่นแรกเท่านั้นนะที่ทำการทดลองมนต์ดำที่น่ากลัวแบบนี้คนส่วนใหญ่ที่ทดลองเนี่ยไม่ได้ผลตามที่ต้องการนะทำให้โปรเจกต์การทดลองแบบนี้โดนตัดออกไปในยุคหลังๆนะฮะเราคิดดูนะเออร์เรลที่โดน test แบบริกเตอร์เห็นไหมเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะน่ากลัวมากโดนความมืดครอบงำนะฮะแล้วก็ภาพในปัจจุบันของคุณพ่อริกเตอร์เนี่ยเขาเหมือนมาอยู่เป็นสมาคมทหารรับจ้างไหมเพราะจากมังงะตอนที่1นะเราจะเห็นแบบเขามี airtime นิดนึงตอนที่เขาเนี่ยได้มอบหมายภารกิจให้กับบัตและไวโอเนี่ยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใช้มนต์ดำที่สหพันธรัฐอิสระและนอกจากนั้นเนี่ยมีข้อมูลบอกพี่มานะว่า เสื้อของคีราที่เราเห็นเป็นแบบแขนใหญ่ๆอ่ะเสื้อนั้นนะริกเตอร์เป็นคนมอบให้เธอนะฮะเพราะอาจจะสงสารอะไรแบบนี้ ซึ่งมีความเป็นไปได้เพราะว่าริกเตอร์เดินทางไปทั่วใช่ไหมแล้วคีราเนี่ยเป็นลูกครึ่งเอลฟ์เธออาจจะเกิดอยู่แถวนั้นอ่ะแถวอาณาจักรอาฟาตาหรือว่าแบบชายแดนของสหพันธรัฐอิสระนะก่อนที่แบบจะถูกคนใจร้ายเก็บไปเลี้ยงนะฮะมีน้องๆบอกว่าริกเตอร์อาจจะเป็นพ่อของคีราก็เป็นไปได้ด้วยแต่ข้อมูลตรงนี้พี่ไม่แน่ใจนะฮะยังไม่พอนอกจากนั้นจากเนื้อเรื่องจะได้รู้ว่าเขาเนี่ยเดินทางไปกับคณะแล้วได้ไปเจอกับอีรันดอร์ซึ่งทั้งสองก็ถูกชะตากันนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้ต่อสู้เคียงข้างกันในฐานะมิตรสหายถ้ามีสงครามเห็นไหมคุณพ่อริกเตอร์เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับหลายคนมากๆนะซึ่งลักษณะของคุณพ่อเนี่ยเป็นคนแบบเท่ๆ cool ๆนะด้วยแบบท่า retaliate ก็โหดจริงๆนะสุดจัดประหลัดจิกจริงๆนะสำหรับคุณพ่อผมขาวริกเตอร์ต่อมาอันดับที่6ฟอเรนติโน มาแล้วนะสำหรับพ่อหนุ่มเจ้าสำราญคนนี้นะเขาเนี่ยเป็นชายในฝันของสาวๆหลายๆคนนะด้วยคุณสมบัติ alpha male ของเขานั่นเองนะทั้งหล่อรวยมากแล้วก็เก่งสุดๆครบเครื่องนะฮะฟอเรนติโนเนี่ยเขาอยู่ในตระกูลพ่อค้าที่ร่ำรวยของอาณาจักรนอร์แมนทำธุรกิจหลายอย่างนะที่เรารู้ๆก็คือน้ำหอมเนาะฟอเรนติโนเนี่ยรวยขนาดแบบตระกูลผู้ดีเก่าของแอสตริดยังต้องมาง้อเลยเพราะตอนนี้เนี่ยตระกูลของแอสตริดเหมือนแบบไม่มีทายาทไม่มีอะไรแล้วนะแอสตริดเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมดังนั้นแบบต้องอาศัยสปอนเซอร์อย่างฟอเรนติโนเนี่ยคอยช่วยนะฮะซึ่งพ่อหนุ่มเจ้าสำราญคนนี้ชอบจัดงานเลี้ยงสำหรับแวดวงไฮโซชนชั้นสูง งานหรูหรามากมายนะแต่เขาเนี่ยเป็นคนใจดีนะเราไม่ได้เห็นแค่มุมที่ฟู่ฟ้าของเขานะเพราะว่าอาหารที่เหลือจากงานเลี้ยงเนี่ยฟอเรนติโนจะเอาไปแจกจ่ายให้กับชาวเมืองที่แบบไม่มีข้าวกินอ่ะใช่ไหมหล่อใจดีอีสปอร์ตนอร์แมนนะสำหรับคุณพ่อฟอเรนติโนนะครับแล้วเนื้อเรื่องสุดเท่ของเขาเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาเนี่ยจัดทริปล่องเรือไปที่อาณาจักรอาฟาตานะก็คือแบบเอาคนไฮโซเอาคนแบบรวยๆไปเที่ยวอะไรแบบนี้ซึ่งทริปนี้เนี่ยแอสตริดไปด้วยในฐานะผู้คุ้มครองฟอเรนติโนเพราะอย่าลืมว่าเขาเนี่ยเป็นแบบตัวแหล่งทำเงินของตระกูลใช่ไหมเขาห้ามแบบโดนทำร้ายเด็ดขาดนะครับซึ่งตอนแรกแอสตริดก็ไม่โอเคเท่าไหร่เพราะคิดว่าฟอเรนติโนเนี่ยเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อรวยอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะครับซึ่งล่องเรือเนี่ยล่องไม่ทันได้ไปถึงไหนนะครับก็ถูกทหารที่อาณาจักรออกคาที่ถูกปีศาจครอบงำเนี่ยทำร้าย ซึ่งครั้งนั้นแอสตริดพลาดเกือบโดนทำร้ายนะโอ้โหไม่รู้จะถึงตายหรือเปล่านะแต่โชคดีที่ฟอเรนติโนเนี่ยมาช่วยเธอได้แอสตริดแอบตกใจในความเก่งนะแบบ stun ไปหนึ่งทีนะพร้อมกับขอให้อาจารย์ฟอเรนติโนคนนี้เนี่ยมาเป็นอาจารย์สอนวิชาฟันดาบสุดจัดประหลัดบอกจริงๆนะเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่หล่อและรวยนะเก่งด้วยนะคุณพ่อคนนี้นะในเกมก็เหมือนกันนะใครพลิ้วเนี่ยลำดาบฟอเรนโหดมากๆนะ 2-1 ก็ยังไหวอยู่นะฮะต่อมาอันดับที่5กิลเดอร์คุณพ่อที่งกจะจัดโหดจะจัดมาแล้วนะคุณพ่อกิลเดอร์หรือว่าที่เราเรียกว่าลุงทองคนนี้เนี่ยเขาคืออดีตมนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่อาณาจักรออกคานะครับซึ่งตระกูลเขาเนี่ยรวยมากๆเลยนะแบบพอกิลเดอร์ไปออดิชั่นจนได้แบบไปทำงานที่วิหารเนี่ยเมืองที่อาณาจักรออกคาเขาเนี่ยเปลี่ยนชื่อด้วยนะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับคุณพ่อกิลเดอร์คนนี้เนี่ยตอนที่เขาเป็น human เนี่ยเขามีความศรัทธาต่อวิหารมาก แล้วก็มีอยู่ช่วงหลังจากที่วอร์คราฟตายใช่ไหมช่วงนั้นราชินีอิลูเมียเนี่ยกำลังหาพันธมิตรจากเผ่าอื่น อื่นๆรวมถึงมนุษย์นะเพื่อมาต่อต้านกับเผ่ามืด ซึ่งส่งผลให้กิลเดอร์เนี่ยได้มาทำงานที่วิหารนะซึ่งเขาก็ทำงานในด้านที่เขาถนัดเลยก็คือเรื่องเงินเงินทองทองที่เข้ามาในวิหารเขารับผิดชอบจัดการหมดเนี่ยฮะซึ่งจากเนื้อเรื่องของทาร่าเราได้เห็นกันแล้วนะกิลเดอร์เนี่ยเป็นตัวแปรหลักที่ทำให้ทาร่าเข้าด้านมืดโดยการแบบรีดภาษีจากชาวบ้านที่จนๆในเมืองของทาร่าแล้วทาร่าก็โดนขังอะไรแบบนี้โอ้โหแบบฟ้าถล่มเลยนะตอนนั้นนะจากเป็นคนที่แบบ loyalty เนี่ย turn ไปด้านมืดเรียบร้อยเลยนะฮะซึ่งคุณพ่อกิลเดอร์คนนี้เนี่ยเขาดูร้ายๆยังไงก็ไม่รู้ดูนิสัยไม่ดียังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าเขาเนี่ยจะร้ายจริงหรือเปล่าหรือเขาจะมีมุมดีๆมุมน่ารักน่ารักบ้างนะฮะต้องคอยติดตามนะสำหรับลุงทองคนนี้นะต่อมาอันดับที่ 4 จินน่า มาแล้วนะสำหรับคุณพ่อหมอพยากรณ์นะคุณพ่อสายมูเตลูต่างๆเทพพยากรณ์ต้องคนนี้เลยนะฮะคุณพ่อจินน่าคนนี้นะคือหนึ่งในมนุษย์ที่ราชินีอีลูเมียเนี่ยรับเข้ามาทำงานในวิหารแห่งแสงเพราะ detect ถึง ability การพยากรณ์อันสุดยอดของเขานั่นเองครับเพราะเดิมนะจินน่าเป็นแค่เด็กหนุ่ม human คนหนึ่งนะที่มีความสามารถในการพยากรณ์และฝีมือของเขาเนี่ยคือเมื่อเขาโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยเขาพยากรณ์ได้แม่นขึ้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วพอราชินีมาเจอว่าเอ้ยคนนี้ต้องเอาไว้ใช่ไหมครับราชินีก็เลยมีเงื่อนไขให้เนี่ยว่าให้เขาเนี่ยมาอยู่ที่วิหารแห่งแสงถ้าไม่มาก็ตาย <laughs> คือจินน่าเนี่ยแบบตกลงแทบไม่ทันเลยนะครับผมก็ตกลงนะไม่อยากตายนะฮะซึ่งตอนที่เขาเจอราชินีอิลูเมียครั้งแรกที่คุกใต้โบสถ์ในเมืองอ่ะเขาพยายามดูอนาคตของราชินีนะแต่เขาไม่เห็น แล้วพอคุณพ่อจินน่าเนี่ยเข้ามาอยู่ที่วิหารแห่งแสงใช่ไหมราชินีก็ได้มอบอาวุธและแบบเครื่องประจำตัวให้นะฮะไอหมุนหมุนลอยลอยที่เราเห็นนะรวมถึงแบบที่ปิดปากแบบไม่อยากให้พูดอะไรเงี้ยปิดปากเธอได้ก็จะปิดปากนะเดี๋ยวเธอพยากรณ์ความรักให้ใครอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งพอคุณพ่อของเราเนี่ยมาอยู่ที่วิหารใช่ไหมเขาได้มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับยอนด้วยเป็นเนื้อเรื่องใหม่นะซึ่งคุณพ่อเนี่ยได้ทำนายว่ายอนเนี่ยจะยิ่งใหญ่แต่ว่าเขาเนี่ยจะต้องฝึกธนูซึ่งตอนนั้นตอนที่ยอนมาหาคุณพ่อจินน่าเนี่ยเขาเป็นแค่พลทหารธรรมดาของวิหารเท่านั้นนะครับพอยอนได้ยินอย่างนั้นใช่ไหมครับยอนก็ทำตามเลยแบบฝึกยิงธนูไม่พักไม่พักไม่พักเลยนะครับจนในที่สุดนะความสามารถของเขาเนี่ยก็ทำให้เขาได้เป็นหัวหน้าอัศวินของวิหารเลยโอ้โหไม่ธรรมดานะซึ่งพอเขาเป็นหัวหน้าแล้วเนี่ยเขากลับไปถามคุณพ่อจินน่าครับว่าวันนั้นเนี่ยได้บอกอนาคตเขาใช่ไหมแต่คุณพ่อจินน่ากลับตอบว่าตอนนั้นเนี่ยเขาต้องการแค่อยากให้ทหารของวิหารเนี่ยยิงธนูเก่งเหมือนราชินีเอลฟ์เท่านั้น ซึ่งอันนี้พี่คิดว่าจินน่าทำนายอนาคตได้จริงๆแต่เขาไม่ยอมบอกนะเพราะว่าการที่ทำให้คนคนหนึ่งรู้อนาคตเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตต่อไปได้อีกอ่ะมันเหมือนเป็นการไปทำลายเส้นเวลาอะไรแบบนี้นะฮะแต่บอกเลยคุณพ่อคนนี้เก่งจริงคุณพ่อบอกหน่อยขอร้อง2ใบเน้นๆ12ล้านลูกไม่ขออะไรอีกแล้วนะฮะจัดให้ลูกหน่อยต่อมาอันดับที่3อีกนิสบอกเลยครับ3อันดับติดกันเนี่ยคุณพ่อมาจากวิหารแห่งแสงหมดเลยนะคุณพ่ออิกนิสหรือกันดาฟพ่อมดขาวของเราเนี่ยที่เขาได้ตำแหน่งนี้มาเพราะว่าพลังเวทไฟของเขานั่นเองครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอิกนิสเป็นแค่นักปราชญ์ธรรมดาในวิหารนะแที่มีความกระสัยใคร่รู้อยากรู้เกี่ยวกับอาณาจักรแห่งความจริงประจักษ์เขาก็เลยแบบอ่านหนังสือเยอะค้นคว้าเยอะใช่ไหมครับแล้ววันหนึ่งเขาโชคดีครับเขาบังเอิญไปพบกับคาถาควบคุมเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกลืมเลือนไปนานแล้วนี่ครับซึ่งจริงๆอ่ะเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันมอดดับไปนานแล้วซึ่งคนอื่นในวิหารก็รู้นะว่าคาถานี้มันไม่มีประโยชน์เพราะว่าไม่สามารถควบคุมเพลิงอะไรได้แล้วนะแต่อิกนิสครับเขาเป็นคนค้นพบว่าคาถานี้เนี่ยกลับมีประโยชน์และมาทำลายสมดุลระหว่างแสงและความมืดได้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมาพูฟตอนที่กองทัพปีศาจบุกวิหารนะซึ่งอิกนิสก็พยายามจะปกป้องหนังสือความรู้ต่างๆในวิหารไม่ให้ปีศาจเผาใช่ไหมครับแล้วเขาแบบโดนไฟเผาไปด้วยนะตอนนั้นอ่ะซึ่งคุณพ่ออิกนิสก็คิดแล้วว่าเฮ้ยคงจะต้องตายไปพร้อมกับไฟนี้แล้วนะแต่ด้วยคาถาควบคุมเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเรียนรู้มาเนี่ยมันได้เปลี่ยนไฟของพวกปีศาจอบิสนั้นให้กลายเป็นไฟสีขาวเป็นไฟศักดิ์สิทธิ์ทีนี้เกมพลิกเลยครับเพราะว่าไฟศักดิ์สิทธิ์อันนี้เนี่ยคุณพ่ออิกนิสสามารถใช้ปกป้องวิหารไม่ให้พวกกองทัพปีศาจเนี่ยเข้ามาโจมตีได้แถมจนสุดท้ายนะสิ่งนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่ทำให้กองทัพปีศาจเนี่ยพ่ายแพ้โอ้โหสุดยอดจริงๆนะคุณพ่ออิกนิสของเรานะฮะฮีโร่ตัวเก่าๆที่เกี่ยวกับวิหารเนื้อเรื่องมันน้อยๆอ่ะเพราะว่า skill พลังมันสุดยอดพอ skill พลังมันสุดยอดมันแต่งเนื้อเรื่องได้ยากอ่ะเพราะเก่งเกินอะไรแบบนี้นะแต่ก็ต้องคอยกันต่อไปเพราะตอนนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันแบบพัฒนามาเยอะนะถ้าเทียบจาก4ปีก่อนที่เกมเพิ่งเริ่มนะมันเติบโตขึ้นมันเป็นไปได้หมดยังไงก็ต้องคอยติดตามสำหรับเนื้อเรื่องกันต่อไปนะฮะต่อมาอันดับที่2วอคาร์ดถ้าพูดถึงคุณพ่อยังไงก็ต้องพูดถึงวอคาร์ดนะเพราะเขาเนี่ยคืออดีตเผ่ามนุษย์กึ่งเทพผู้ทรงปัญญาที่อยากจะตามหาความอิสระคำนี้คำเดียวเลยฮะซึ่งตอนแรกที่เขาเรียนกับอาจารย์เบรนที่วิหารแห่งแสงพร้อมกับเพื่อนๆใช่ไหมเขารู้สึกในหัวตลอดเวลานะว่าหนทางแห่งแสงไม่ตอบโจทย์นี้ถ้าทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ยเขาหาความอิสระไม่เจอแน่นอนจนในที่สุดครับเขาไปค้นพบศิลาดำและด้วยความสามารถของเขาความฉลาดของเขาเนี่ยเขาไปดึงพลังความมืดมาใช้ได้ คราวนี้แหละเขารู้เลยว่าสิ่งนี้แหละจะทำให้เขาได้อิสระและทุกอย่างที่เขาต้องการเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเซตความรู้ของทุกคนเนี่ยแหล่งพลังงานคือมาจากหินแอนดูล่าซึ่งเป็นพลังงานแห่งแสงอย่างเดียวฮะแต่พอวอลคาร์ดไปเจอแบบสิ่งที่ตรงข้ามคือความมืดเนี่ยเอ้ยเขารู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้แหละใช่คุณพ่อวอลคาร์ดของเรานะก็ได้รวบรวมคนที่เห็นด้วยกับตัวเองเนี่ยเพื่อเดินทางออกจากวิหารไปตั้งเผ่าปีศาจที่อาณาจักรล็อกไฮม์ซึ่งเหมือนที่เรารู้กันนะหลังจากที่แบบดินแดนล็อกไฮได้เกิดขึ้นเนี่ยดินแดนอาธานอร์ก็ลุกโชนไปด้วยไฟแห่งสงครามซึ่งกินระยะเวลานานมากๆซึ่งอันนี้พี่คิดว่าอาจจะเป็นหลักพันปีเลยนะดูจากไทม์ไลน์นะฮะซึ่ง generation หรือเผ่าพันธุ์ต่างๆในอาธานอร์เนี่ยเกิดเป็น3ขั้วเลยมันก็คือมีฝ่ายที่เห็นด้วยกับแสงเป็นฝ่ายวิหารฝ่ายที่เห็นด้วยกับความมืดก็ไปเข้ากับวอลคาร์ดและฝ่ายที่เป็นอิสระไม่เข้าอยู่กับพวกใดพวกหนึ่งนะฮะซึ่งจากเนื้อเรื่องทั้งหมดที่พี่ได้ทำเกี่ยวกับเกมนี้มา3ปีเนี่ยบอกเลยว่าเพราะชายคนนี้เป็นต้นเหตุนะดังนั้นถ้าจัดอันดับคุณพ่อเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเป็นพ่อเขาสุดจริงๆนะสำหรับคุณพ่อวอลคาร์ดคนนี้เนี่ยฮะแล้วก็จากใน cinematic เปิดตัวของไบรท์เนี่ยพูดมานานนะว่าตอนที่เขาอยู่วิหารเขาทำนู่นนี่นั่นแต่เนี่ยเราได้เห็นแล้วนะว่าวอลคาร์ดตอนอยู่วิหารหน้าตาเป็นยังไงนะดีใจสุดๆและสุดท้ายอันดับที่1สำหรับคุณพ่อของ ROV นั่นก็คือมอเรน <laughs> อันดับที่1จะเป็นใครล่ะก็ต้องเป็นคุณลุงมอเรนหรือคุณพ่อมอเรนคนนี้เนี่ยฮะเพราะจากเนื้อเรื่องเขาเนี่ยคือฮีโร่คนเดียวเลยนะที่เป็นพ่อเลี้ยงเด็กจริงๆอ่ะถึงแม้ว่าลูกของเขาจะไม่ใช่ลูกทางสายเลือดก็ตามแต่เลี้ยงเหมือนลูกเลยรักมากๆนะคุณพ่อมอเรนหรือตาแก่มอเรนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนแคระที่มีนิสัยดื้อรั้นพูดจาหยาบคายโผงผางจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นะครับแต่ตัวเขาเนี่ยเป็นคนฉลาดมากดังนั้นเขาสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะซึ่งสิ่งที่เขาถนัดก็คือการประดิษฐ์อาวุธต่างๆซึ่งมอเรนก็ทำออกมาได้เยอะมากคุณพ่อเนี่ยอาศัยอยู่ที่เมืองเมลดานะซึ่งจากเนื้อเรื่องของเอลสุเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเมืองเมลดาเนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรมเหมืองเก่าใช่ไหมซึ่งพอเหมืองหมดบวกกับพวกปีศาจเริ่มมารุกรานอาณาจักรเนี่ยทำให้คนเนี่ยย้ายออกหมดรัฐบาลหนีคิดดูแต่ก็คือจะมีบางคนที่ยังอยู่นะเช่นเอลสุเป็นต้นนะที่เขามีปณิธานในการปกป้องเมืองเกิดไม่ไปไหนและอีกคนก็คุณพ่อมอเรนของเรานี่แหละที่ไม่ไปไหนเนี่ยซึ่งบ้านของเขาเนี่ยถือได้ว่าเป็นที่ที่สร้างขยะอันดับหนึ่งของโลกเพราะการที่เขาเนี่ยต้องประดิษฐ์พัฒนาอาวุธอยู่ตลอดนะฮะและจากเนื้อเรื่องของสลิมเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าสลิมกับมอเรนเนี่ยได้ดีลการทำธุรกิจผลิตอาวุธขายนะเพราะว่ามีสงครามเกิดขึ้นก็ต้องใช้อาวุธใช่ไหมครับซึ่งสองคนนี้ร่ำรวยไม่รู้เรื่องแบบฝั่งฟอร์เรนเนี่ยหมั่นไส้จนต้องมาทำลายคลังแสงอ่ะคิดดูนะครับซึ่งเหตุการณ์นั้นแหละก็จับพลัดจับผลูจนมอเรนเนี่ยได้ไปรู้จักกับโอเมก้าและสุดท้ายโอเมก้าเนี่ยได้ถ่ายทอดวิชาจากคนขั้นสูงให้เขาเนี่ยฮะซึ่งข้อมูลใหม่เนี่ยพี่รู้สึกว่าโอเมก้ากับมอเรนเนี่ยสนิทกันมากกว่าที่เราคิดนะแล้วเราก็ตัดมาที่เนื้อเรื่องคุณพ่ออันดับหนึ่งของ ROV กันบ้างนะครับซึ่งเนื่องจากเขาเนี่ยได้ดูแลเด็กๆมาถึง3คนไม่ว่าจะเป็นเซริก้านะที่โตแล้วตอนนี้และน้องแม็กซ์และน้องวิสนะที่ยังอยู่กับคุณพ่อมอเรนนะครับในส่วนของเซริก้าและวิสเนี่ยเป็นพี่น้องกันจริงๆที่คุณแม่เนี่ยส่งมาฝึกงานกับคุณพ่อมอเรนแต่ส่วนน้องแม็กซ์เนี่ยมอเรนเห็นแล้วนะว่าเขาเนี่ยเก่งมีแววว่าถ้าเอามาเลี้ยงเนี่ยต้องแบบทำให้เด็กคนนี้ดีขึ้นได้แล้วจริงนะเพราะว่ามอเรนเนี่ยเปลี่ยนชีวิตแม็กจากเด็กจรจัดมาเป็นอัศวินอัจฉริยะได้เลยนะฮะเห็นไหมถึงแม้ว่าภายนอกเขาจะดูหยาบไม่น่าคบแต่จิตใจเขาดีจริงๆนะการเลี้ยงเด็กหรือการแบบ treat เด็กเล็กๆอ่ะถ้าหากเป็นคนใจร้อนเป็นคนโมโหง่ายเนี่ยจบเลยนะครับต้องมีความอดทนและความรักจริงๆนะฮะแล้วเขาเนี่ยไม่ได้เลี้ยงแค่คนเดียวนะคนที่3แล้วคิดดูต้องแบบมีใจจริงๆนะแล้วก็ support ทุกอย่างเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษาเต็มที่กับเด็กๆทุกคนจะทำให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยหวังดีกับเด็กๆจริงๆนะซึ่งในส่วนของสหพันธรัฐอิสระมันเป็นเมืองมนุษย์ที่จำลองเมืองมนุษย์สมัยใหม่ที่แบบเน้นไปที่เมืองอุตสาหกรรมใช่ไหมครับดังนั้นมีเด็กกำพร้ามีคนจนอะไรเหมือนที่เราเห็นในเมืองจริงๆเลยนะฮะถึงเมืองนี้จะน่าเศร้าจะแร้งแค้นจะดูเงียบเหงาขนาดไหนแต่ถ้ามีคุณพ่อมอเรนที่น่ารักที่ใจดีจากข้างในแบบนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยในโลกนี้ในเมืองนี้มันก็ยังมีคนดีๆคนน่ารักอยู่นะอย่ามองแค่ด้านแบบเสียๆอย่างเดียวนะฮะและนี่แหละก็คือเหตุผลที่พี่จัดให้คุณพ่อมอเรนนะเป็นคุณพ่อตัวจริงอันดับหนึ่งของ ROV นะฮะขอตัวไปเล่นมอเรนหน่อยนะอยากฝึกอ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับคลิปนี้นะจัดอันดับคุณพ่อนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมแหละการที่เราจัดอันดับอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวนะครับพี่ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยทำดีกับคุณพ่อไว้เยอะๆเนาะไม่ต้องทำดีเฉพาะวันพ่อก็ได้ทำดีทุกวันหรือว่าเราเป็นเด็กดีให้คุณพ่อเนี่ยสบายใจไม่ต้องเป็นห่วง ซึ่งมนุษย์พ่อเนี่ยเป็นมนุษย์ที่แบบพูดน้อยใช่ไหมส่วนใหญ่เนาะเขาจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกนะแต่เขาก็รักเราไม่แพ้คุณแม่แหละว่างๆใช่ไหมลองไปกอดคุณพ่อดูดู react ว่าแกทำยังไง 100% เลยยิ้มและมีความสุขเชื่อพี่ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะฮะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามพี่นะทั้ง TikTok แล้วก็ Facebook Fanpage รวมถึงถ้าใครอยากสนับสนุนพี่แบบเต็ม stream เนี่ยสมัครเป็นเด็กในสังกัดในช่องทาง YouTube ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้พี่เนี่ยทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ไปจริงๆแล้วสวัสดีครับ